สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้ผมยังอยู่ที่หลวงพระบางครับ ตอนนี้พาลูกค้านักธุรกิจไลออนมอลล์นะครับ ทั้งไทยทั้งกัมพูชา 50-60 คนเนี่ยยังเพิ่งทานข้าวเสร็จ ตอนนี้ ข้างหลังผมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เป็นวิวที่สวยมากๆ เขาเรียกเป็นชายทุ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทีมนักธุรกิจนะครับสุดที่รักของผมอีกทีมหนึ่งเนี่ยนะครับพี่โตพี่ดินแล้วก็คุณเลยา บอกบรรยากาศตอนนี้ให้พวกเราที่อยู่กำลังชมอยู่ตอนนี้เป็นยังไงครับ วันนี้มาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะมาที่หลวงพระบางถือว่าวันนี้สุดยอดมากเลยนะคะหิวข้าวมาเจอแบบโอ้โฮอาหารก็อร่อยนะคะไม่เคยทานมาก่อนเลยนะคะวันนี้เป็นอาหารที่อร่อยมากแล้วบรรยากาศวันนี้ดูได้เลย มันฟินมากๆเลยนะคะกับบรรยากาศบอกได้เลยใครไม่มากับเราเสียดายมากๆวันนี้ถือว่า
เมื่อเช้ามารถไฟเป็นยังไงบ้าง ความเร็วสูง
โอ้โฮ2 ชั่วโมงถึงปกติถามโชเฟอร์เขาบอกต้องใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงแต่วันนี้เรามา2ชั่วโมงถึงหลวงพระบางถือว่าสุดยอดมากๆค่ะ
นี่ นะครับ อย่างนี้ครับเราก็ต้องเป็นการขอบคุณนะครับ นักธุรกิจของเราในการที่จะ เขาเรียกทำธุรกิจเหนื่อยๆแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนได้พักผ่อนแบบนี้ เดี๋ยวลองดูครับว่าเส้นทางนี้จะไปตรงไหนเห็นเขา ไกลๆนั่นถ่ายรูปกันตามผมมาเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันครับ ว่ามีอะไรสวยๆตามผมมาครับน้องของเราพูดไทยได้เล็กน้อยแต่ว่าอยากให้พูดเป็นภาษา Cambodian
พูดภาษากัมพูชา
นะครับความรู้สึกตั้งแต่เช้าถึงตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นภาษากัมพูชา
ពួកយើងជាធីមកម្ពុជាបាននាំបងប្អូនមកប្រហែលជាជាង30នាក់នេះបាទមកចូលមកយើងធ្វើដំណើរតាំងពីទីក្រុងវៀងច័ន្ទតាមរថភ្លើងល្បឿនលឿនមកឆ្ពោះមកកាន់ទីក្រុងលួងព្រះបាងហើយបន្ទាប់ពីតាំងពីព្រឹករហូតដល់ស្មាននេះគឺថាយើងឃើញតែកន្លែងដ៏ស្រស់ស្អាតដល់ម្ហូបអាហារទៀតក៏ឆ្ងាញ់ទៀតធ្វើឲ្យបងប្អូនស្រស់ស្រាយសប្បាយចិត្តមែនទែនហើយជក់ចិត្តមែនទែនមិនចង់នឹងទៅផ្ទះដោយសារឃើញទេសភាពដ៏ស្រស់ស្អាតក្តីសុខសេចក្តីសប្បាយបាទមានទាំងមិត្តភ័ក្តិមានទាំងលុយកាក់មានទាំងសុខភាពល្អរកឯណាបាន
เรามาดูพลังของชาวกัมพูชาของเราครับ
មក យកមកមើលកម្លាំង
one two and three ไล
Lion Mall Cambodia Lion Mall Cambodia Lion Mall Cambodia Yes Yes Yes.
และเรายังคงอยู่ที่หลวงพระบาง เดี๋ยวเราจะนำคณะทริปทัวร์ของเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามเรามา เขาบอกน้ำตกนี้สวยที่สุด1ใน 3ของหลวงพระบาง เรายังอยู่กับในหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน บ๊ายบาย สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้ผมอยู่หลวงพระบางครับ ข้างหลังผมเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตกกวางสีเขาถือว่าเป็นหนึ่งน้ำตกใน 3 ในหลวงพระบางที่สวยมากๆ วันนี้บรรยากาศของเราเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากบรรดานักธุรกิจในเครือข่ายของเราจากไทยนะครับ จากมาเลเซีย แล้วก็จากกัมพูชา วันนี้ประมาณ 50 กว่าคนครับ เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ หลังจากที่เราได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับ อาจจะย้อนกลับไปดูนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เรามีความสุขมากๆ แล้วเราเชื่อว่าคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะมีความสุขเมื่อเห็นพวกเรา แน่นอนเรารู้สึกเสียดายครับ ที่หลาย ๆ คนไม่ได้มีโอกาสมา แต่ไม่ต้องห่วงไลออนบอยไม่ละทิ้งคุณอยู่แล้ว เราจะมีทริปแบบนี้มากันเรื่อย ๆ สนุกแบบนี้ อยู่ดีกินอร่อยต้องไลออนมอเพราะไลออนมอให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ ตอนนี้เราอยู่บนพระธาตุภูสีนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นแรกเลยเขาบอกว่า 328 ขั้นเนี่ย ทีมงานของไลออนมอขึ้นลงสบายบางคนขึ้นรอบ 2 รอบเลยนะครับ แค่จินตนาการแต่ตัวพี่ MD เองเนี่ยพยายามแล้วครับ เขาบอกใครที่ขึ้นไปถึงจะอธิษฐานได้สิ่งนั้น ขึ้นไป 20 ขั้นการอธิษฐานหมดครับเพราะมัวแต่หายใจ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีวันนี้หลายคนเนี่ยกำลังลงมาทยอยลงมา แล้วด้านหลังเนี้ยเพิ่งจะทราบว่าเป็นพระราชวังเก่านะครับเขาบอกอายุ 118 ปี100 กว่าปีเลย พระราชวังเก่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นความวิจิตรของหลวงพระบาง ก็ถือว่าทีมของแหลมอทั้งไทย กัมพูชามาเลเซียมาที่เนี่ยส่วนตัวถือว่ามีบุญแหละนะครับ เป็นเมืองและเพิ่งจะทราบจากไกด์นะครับ ว่าเมืองนี้เป็นเมืองอนุรักษ์ ไม่มีพื้นที่ที่ทันสมัย ไม่มีตึกใหญ่ ๆ ไม่มีเศรษฐกิจที่เป็นระบบนายทุนเข้ามา แล้วมันนี่คือมรดกแห่งชาติ และนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตพี่ MD นะครับเข้ามาเที่ยวที่นี่เราก็ต้องขอบคุณทางไกด์ทัวร์ขอบคุณโอกาสที่ได้มา เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ก็คงไปรับประทานอาหารกัน
ไปเดินตลาดมืดก่อน
นะครับ อ๋อเดี๋ยวเห็นบอกว่าตรงนี้ข้างล่างนี้พี่ MD เห็นรับรองนะครับ เราเรียกว่าถนนละลายทรัพย์ จะมีเงินกีบ จะมีเงินเรียว จะมี US ดอลลาร์มีเงินบาท ผมว่าหมดที่นี่แหละ แต่ของน่าซื้อมากเห็นบอกว่าถูกจริง ๆ ตอนนี้มีพี่ๆกัมพูชาไปซื้อผ้าเขาเรียกผ้าซิ่นใช่ไหมเยอะมาก เดี๋ยวลองตามไปดูว่าใครซื้อเยอะแค่ไหน เดี๋ยวให้กล้องลองตามไปดู เดี๋ยวเราเจอกันที่ ถนนคนเดินตรงนี้นะครับโอเค หลังจากที่เราขึ้นพระธาตุมาแล้วนะครับก็หลังจากเหน็ดเหนื่อยได้บุญกันมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ ปากห้วยมีชัยเป็นร้านอาหารพื้นบ้านของเราที่หลวงพระบางนี้นะครับวันนี้เราพาคณะของเรามาทานอาหารเดี๋ยวเรามาดูรายการอาหารกัน นะครับลองตามมาดูนี่ก็จะเป็นรายการอาหารนะครับ ของเราวันนี้ก็จะมีสมาชิกของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเราให้เต็มอิ่มจริงๆสำหรับไลออนมอลล์เขาบอกว่าความสุขของลูกค้าคือหน้าที่ของเรานะครับดังนั้นวันนี้นี่ก็คงเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อิ่มเอมกันแล้วหลังจากนี้ก็คงได้พักผ่อนแต่อาจจะพรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีเรื่องของการตักบาตรข้าวเหนียวซึ่งตัวพี่เอ็มดีเองก็ไม่เคยพรุ่งนี้เราก็จะไปทำบุญตื่นตั้งแต่ตี 5เราจะไปทำบุญนะครับไปวัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับในช่วงของกลางวันบ่ายๆก็จะกลับไปนครหลวงเวียงจันทร์แต่วันนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้ลูกค้าสมาชิกของเราทานข้าวให้อร่อยอร่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนช่วงท้ายนะครับบ๊ายบาย